กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกๆคนค่ะอยู่กับช่องสาวฟลุ๊คพลาญชัยคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องคะเปิดคลิปมากกะเฮ็ดให้สาวฟลุ๊คนี่ขนลุกแฮงค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำทีมคายอ้อ หนังคายอ้อนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ไปช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยอพยพที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องคะเมื่อวานนี้ ทางด้านอุ๋งอิ๋งนี่ถือว่าสมกับเป็นนักร้องเสียงเด่นเลยค่ะพี่น้องคะสมกับเป็นคนดังสมกับที่เพิ่นเฮ็ดมาดีโดยตลอดช่วยเหลือคนอื่นเพราะตัวเองก็เคยเป็นจั่งใดเพิ่นก็ รู้ค่ะพี่น้องว่าตัวเองเคยเป็นแบบนี้จนกว่าจะผ่านมาได้แต่ละวันแต่ละครั้ง ไม่ใช่ง่ายๆค่ะพี่น้องคะเข้าเรื่องเลยเนาะ เข้าเรื่องเลยค่ะพี่น้องคะทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำทีมคายอ้อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะพี่น้องอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นแหละค่ะพี่น้องคะอุ๋งอิ๋งนำทีมคายอ้อตั้งโรงครัว แจกอาหารที่จังหวัดบุรีรัมย์ส่งต่อกำลังใจผู้ประสบภัยชายแดนทางด้านสาวฟลุ๊คนี่ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุกับทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทางด้านบอสโจยมนินทางด้านทีมงานคายอ้อทุกๆคนค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนักแสดงนำจาก ภาพยนตร์อีสานแห่งปีคายอ้อนำทีม งานเดินทางสู่จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อร่วมกิจกรรมตั้งโรงครัวปรุงอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่เงียบสงบของชายแดนพร้อมมอบรอยยิ้มและกำลังใจ ให้ถึงพื้นที่ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นโดยอุ๋งอิ๋งและทีมงานลงมือปรับ ลงมือปรุงอาหารและเสิร์ฟด้วยตัวเองอย่างใกล้ชิดท่ามกลางเสียงชื่นชมจากชาวบ้านที่มาร่วมงานทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจตอบแทนสังคมจากความสำเร็จของภาพยนตร์คายอ้อที่ขณะ ทะยานรายได้เกินห้าสิบล้านบาทไปแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้หนังภาพยนตร์คายอ้อที่เฮาพากันรู้จักนี่แหละค่ะพี่น้องหนังหมอลำเรื่องแรกของประเทศไทยค่ะพี่น้องคะ เพิ่นเฮ็ดออกมาได้ดีเพิ่นเฮ็ดออกมาได้ปังนี่แหละค่ะพี่น้องตอนนี้ทะลุไปแล้วกว่าห้าสิบกว่าล้านแล้วค่ะพี่น้องถือว่า โอ้โหสมกับที่เพิ่นลงทุนมาก สมกับที่ลงทุน มากพอเลยค่ะพี่น้องคะนับเป็นอีกหนึ่งบทบาทของคนบันเทิงที่ไม่เพียงสร้างความสุขในโรงหนังภาพยนตร์แต่ยังพร้อมก้าวข้ามจอภาพเพื่อส่งต่อความห่วงใยและแรงบันดาลใจให้กับสังคมอย่างที่แท้จริงค่ะพี่น้องคะ ถือชื่นชมไปทางด้านศิลปิน ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะพี่น้องคะทางด้านหนังคายอ้อเนาะคายอ้อหยุดโปรโมทชั่วคราวเตรียมลงพื้นที่ช่วยผู้ประสบภัยชายแดน ทีมงานภาพยนตร์ดังคายอ้อประกาศหยุดกิจกรรมโปรโมทชั่วคราว เพื่อเร่งลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบในช่วงนี้ โดยจะเดินทางไปจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อเข้าร่วมแจกจ่ายสิ่งของจำเป็น และให้กำลังใจผู้ประสบภัยในวันพรุ่งนี้ โดยจุดนัดพบคือที่สนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องคะคือสนามฟุตบอลนั่นแหละค่ะพี่น้องคะซึ่งทีมงานคายอ้อรวมถึงนักแสดงและทีมเบื้องหลังจะร่วมแรงร่วมใจลงพื้นที่แจกจ่ายน้ำใจและพลังใจจากคนในวงการบันเทิง ช่วยเหลือพี่น้องก่อนงานโปรโมทเอาไว้ที่หลัง คือคำที่แฟนคลับต่างยกย่องในจิตใจของทีมงานคายอ้อที่เลือกยืนเคียงข้างพี่น้องชายแดนในยาที่ยากลำบาก การกระทำของทีมงานคายอ้อในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งพลังเล็กๆที่ยิ่งใหญ่สะท้อนหัวใจคนบันเทิงไม่ทอดทิ้งสังคม ประกาศนะคะพี่น้องขาทางด้านหนังคายอ้อเนาะหนังหมอลำเรื่องแรกของประเทศไทย เพิ่นได้ออกมาประกาศว่า หยุดโปรโมทจนกว่าจะเงียบสงบลงค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะทางด้านแอดมินนี่ก็อยู่ร้อยเอ็ดเนาะบ่รู้ว่าสิมาฮอดเจ้าของมื้อใดเทิงย้านเทิงระแวง เพราะว่าสุรินทร์อยู่ใกล้ๆสาวฟลุ๊คนี่แหละค่ะพี่น้องคะสุรินทร์มาสุรินทร์แล้วก็สิเป็นสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิมากก็สิเป็นหม้องที่สาวฟลุ๊คพลาญชัยอยู่ค่ะพี่น้องคะเป็นสิ่งที่หวาดกลัวพี่น้องทุกๆคนก็ขอให้พี่น้องอย่าเพิ่งออกไปไสในช่วงนี้ค่ะพี่น้องคะเกิดอันตรายได้ทุกเวลา ไม่รู้ว่าจะมาหาเราวันไหนบ่ฮู้ว่าเราสิเกิดขึ้นในมื้อใด นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะอยู่ดีๆ ความตายกะมาอยู่ให้เราเห็น หลังจากที่บ่ได้ปะทุมาสิประมาณ สองสาม อาทิตย์ค่ะพี่น้อง ทางฝั่งตรงข้ามเนาะประเทศฝั่งตรงข้าม เขากะปะทุมาให้เราได้เห็นค่ะพี่น้องคะปะทุยิงจุดแรกคือเซเว่นปั๊มปตท.ค่ะพี่น้องคะปั๊มปตท.อยู่อำจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้องปะทุมาก็ยังก่อนอื่นเด้อค่ะพี่น้องคะขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตอยู่ในเซเว่นมื้อนั้น เพิ่นพากันไปซื้อของอยู่ดีๆ สุดท้ายก็ต้องมาจบชีวิต ด้วยเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดว่าสิเกิดมาอีก ก็คือที่เพิ่นได้ปะทุกันนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ไม่คิดว่าจะเกิดมาอีกไหม แต่สุดท้ายเมื่อเราไปมันก็เกิดมาอีกค่ะพี่น้อง ไปเซเว่นอยู่ดีๆกับลูกอยู่เฮียน มันก็เกิดอีก